มาเล่าเรื่องของเราต่อไปหลังจากที่ป่วยคราวนั้นเป็นโลคกระเพาะอาหารเรือตีกุหลาบกับเรืออากาศเอกทนช่วยเป็นพิเศษให้น้ำเกลือบ้างให้ครูโคดบ้างนอกจากจายาที่หมอสั่งหมอสั่งยาก็สั่งเล็กน้อยไม่มากถ้าสองคนใี้ช่วยอย่างหนัก ในที่สุดก็พ้นจากโรงพยาบาลมาได้เมื่ออยู่ประมาณทักสองเดือนก็พ้นจากโรงพยาบาลแต่ว่ากําลังจิตใจตอนนี้ขอเล่าเรื่องจิตใจสักหน่อยหนึ่งว่าจิตใจเวลานั้นท่านพุทธบริษัทมันไม่มันหมดห่วงทุกอย่างไม่มีกังวลทุกอย่างสักสิ่งก็ตามร่างกายก็ตามกาก็ตามพระคนพระคนก็ตามไม่เคยไม่เคยนึกถึง แต่คนบานนงโคก็ดีจริงๆไม่มีใครไปเยี่ยมสักคนนี่จะเห็นว่าการทำคุณกับคนบบ้นกรมดาทรรพุทธบริษัทสร้างชื่อเสียงให้วัดวัดมีไรายได้มากมีความรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมากแต่เวลาป่วยไข้สบายมีความทุกข์คนเขามองไม่เห็น เขาเห็นอย่างเดียวว่าทรัพย์สมบัติมีอะไรบ้างจะมาขอก็มีทายกมาขอสองคนเขาเบอกไม่ใช่ของฉันมันเป็นของสองสภาพอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริสัท์ฟังแล้ว <c oughs> น่าสะโดดใจไหมแต่ความจริงการพูดนี่ไม่ได้หวังการทวงบุญทงคุณเขาก็ค,าคิดว่าเวลาที่อยู่คนทั้งตำบลที่เกรีดก็มีทีรัก,ก็มี ที่สงเราะให้มีความสุขก็มีแต่แต่ตว่าเวลาเรามีทุกข์เขาไม่ยักทุกข์ด้วยแม้แต่เยี่ยมเยิยนก็ไม่เปิดเคยไปแล้วนอกจากนั้นแม้แต่นังหือจดหมายก็ไม่เคยมีไปถึงก็ไม่ได้มีความน้อยใจอะไรเพราะเข้าใจอยู่แล้วเพราะจะมามีพระเป็นที่พึ่งมีเทวดาเป็นที่พึ่ง ต่อมาเมื่อทำท่าหายดีก็กลับกลับไปถึงวัดบารุโคได้วันเดียวท้องถ่ายสิบสองครั้งตามที่หมอสง,งวนบอกไม่ไม่ได้ผิดเลยเช้าต้องขึ้นเรือไปที่โรงพยาบาลกลับไปใหม่ทางโรงพยาบาลก็ดีแล้วคืนก็รับไ้แล้วต่อมาอาการหนักขึ้นมาอีกเมื่อาการเบาวันแล้วก็กลับมาวัดตอนนี้มีอาการหนักอาเจียนเป็นเลือด ตั้งกระถนกว่าก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลใหม่คราวนี้ต้องอยู่ทั้งสองปีแต่เวลาเข้าถึงโรงพยาบาลได้แค่วันเดียวรู้สึกว่าร่างกายบันดีตามปกติไม่มีอะไรผิดปกติอาการปกติดีๆอยู่แต่ถ้าว่าออกไม่ได้อนนี้ในเมื่อเข้าไปใหม่ก็ปรากฏคราวนี้มีเรื่องแปลก ขณะที่นอนอยู่คืนหนึ่งก็มีนายทหารเวลาสี่ทุ่มเสร็จไฟฟ้ากำลังสว่างวงมีนายทหารคนหนึ่งแต่งตัวไปพลพลเรือจัตวา <c oughs> มีเครื่องแบบพร้อมไปถึงก็ปัดที่ปบปบระหว่างเขามีไอห้องนั้นมันมีสองเตียง <c oughs> คือเตียงคนไข่กับเตียงคนเฝ้าไข่แต่คนเฝ้าไข่เขาไม่ไม่อนุญาตให้อยู่ เขาเห็นก็มาปัดอยู่ตรงกลางก็ทถามปัดทำไมเพกแกบอกผมจะนอนขอรับพอนอนบนเตียงนอนส่แกบอกไม่เอาผมจะนอนตรงนี้ขอรับแล้วก็มาปัดเตียงใส่แกก็ปูเสื่อเอาหมอนวางกลางมุ้งแล้วก็นอนทั้งๆที่มีเครื่องแบบก็ทราบดีว่าคนประเภทนี้ไม่ใช่คนแน่ผีเพราะว่าประตูน่ะใส่กรอนแล้วเข้ามาได้ ก่อนที่แกจะนอนแก,นนกนนบอกว่ามีมนท่านจะมาตามสบายครับผีทุกอย่างมันจะเข้ามาไม่ได้ในเมื่อผมอยู่ที่นี่ผมจะป้องกันทุกอย่างถ้าถามว่าโยมเป็นนายทหารคนนายทหารผีแกบอกว่าผมเป็นนายทหารคนครับแต่เวลานี้เป็นผีแล้วถามว่าเป็นผีชั้นไหนแกบอกว่าผมอยู่ชั้นจ่าตกมาได้ครับ ผมชื่อคล้อยพลตีคล้อยพลเรือตีคล้อยก็เป็นว่ารู้กันว่าพระนิภีเข้ามาคุ้มครองตอนนี้การรักษาก็เปลี่ยนแปลงไปจากใหม่รักษากันไปร่างกายก,ก็รู้สึกว่ามันดีทุกอย่างแต่ออกไม่ได้เพียงแค่ออกมาออกไปอีกครั้งหนึ่ง่ทยสิบสองครั้งเหมือนกันต้องกลับคนใหม่ท่านนี้เลยตัดสินใจอยู่ครบสองปี อยู่ครบสองปีโรยบายมันก็เป็นบ้านเขาก็เช็คร่างกายจนดีเรียบร้อยแล้วบรรทุกอย่างหายปกติหมดอาการอักเสบต่างๆรอยรล้าต่างๆในร่างกายภายในดีหมดก็ออกมาถ้าออกมาก็ตามคําสั่งของพระเจ้าตักสินคืนก่อนที่จะออกพระเจ้าตักสินบอกว่าอย่าเพิ่งกลับวัดกังขอรับไปพักที่วัดชินโนรถก่อน ว่าจินโนรถอยู่หลังกหลังกองหนานเหลือใกล้ๆแล้วพวกพยาบาลจะได้ไปเยี่ยมตอนนี้เป็นการให้พักฟื้นสักหนึ่งปีก่อนจะเพิ่งกลับถ้ากลับวัดมีงานมากไปร่วจะกำเริบก็ต้องเชื่อทันเป็นนั้นว่าว่วันรุ่งขึ้นก็มีญาติโยมใกล้วัดจินโนรถชอบกับเจ้าคุณชวนในเวที มารับบอกว่าท่านจะออกจากโรงพยาบาลไปอยู่ที่วัดโนตเจ้าค่ะฉันฝ้าทำไมแล้วโยคนั้นชื่อโยมเนยก็ไปกับโยมไปถึงท่านจยาคุณก็รับรองดีท่านจยาคุณเป็นคนเชนาศเป็นคนอำเภอสันบุรีเชนนาศไปอยู่กับท่านก็ดีตอนนี้ดีมากเพราะอะไรเพราะว่าวัดเล็กๆมีกุฏิอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่หลัง แล้วก็มีหอสุดบนอีกหลังมีสไลด์อีกหลังวัดเล็กท่านเองวัดชินโนรสสวยนั้นกุฏิก็แสนจ,จะโกลงเกรงว่าจะนึกในใจว่าวัดหลวงนั้นเนี่ยวัดหลวงมีสภาพแบบนี้แสดงว่าหลวงผอมเต็มทีแต่ก็ไม่ได้นึกต่หนีเจ้าจวาดเจ้าวาดเพิ่งเป็นใหม่เข้าส่งมาจากวัดะระฆังเป็นบริเรนเจ็ดประโยคพอไปอยู่ที่วัดชินโนรส อกาการก็สดชื่นขึ้นพยาบาลบ้างแพทย์บ้างก็ตามไปเยี่ยมเกือบทุกวันตอนเย็นๆเธอจะกลับบ้านก็ตามไปเยี่ยมบอกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับให้ยาเสริมบ้างอะไรตัวอะไรบ้างตามปกติญาติโยมก็นําอาหารมาให้ดีถ้าญาติโย,ยมที่ดีก็คือญาติโยมที่ได้นหน่อยตามมาเอาหวยหตามเดิมแต่หลวงพ่อปานเธอก็เมตตาให้หนึ่งตัวตามเดิมเหมือนกัน ญาติโยนจะไอ้พวกเล่นหวยนี่บรรดาแานพุทธบริษัทอาศัยกันต้องอาศัยกันชั่วคราวถ้าจะเพาะบางรายเอาทุกรายไปได้เพราะอะไรถ้าเธอถูกก็หายไปเลยแล้วแม้งก็มาขอใหม่ถ้าผิดดีไม่ดีก็ด่าเลยถ้าจะหวังผลจากคนเล่นหวยนั้นอย่าไปหวังเลยอดตายเถอะเพราะคนเห็นคนเล่นหวยนี่รู้สึก คุณคนได้น้อยถ้าถูกหวยจะมาแบ่งให้ละเ้าบาทสิบบาทเอาละเอาละ,เอา,ละเอาสักหเปอร์เซ็นต์มันก็ยังดีนี่ที่ไม่ได้จริงๆนเยอะแยะจะมีได้บ้างซื้อกวยเตียวให้ชามซื้อกาแฟให้ถ้วยนะึ่จะบางคนที่อีกไม่ใช่ทุกคนเช่นการให้หวยเป็นของไม่ดีแต่ว่าเวลานั้นก็ยังมีคนดีอยู่มาก ก็จะท่านบอกท่านเมตตาให้หนึ่งตัวก็หนึ่งตัวบอกท้าทาม,าม,าม,ามสองตัวบอกไม่มีต่อมาวันหนึ่งก็มีพระอค์หง่งทานไปติต่อทางสถานีวิทยุท่านเป็นพระจังหวัดชนบุรีท่านมาบอกว่าท่านว่างๆไปออกกาศก็แล้วกันในวิทยุกองพลที่หนึ่งอาจจะมาก็ไม่รู้ว่าอยู่วิสถานีวิทยุเขาออกกันยังไง แล้วก็เขาทำอย่างไงก็นักหวาดหวาดเป็นกันเทศยังเคยเทศแต่อากาศที่มันหวั่นหวายคิดว่าคนฟังทั้งประเทศก็รับปากท่านพอถึงวาระที่จะไปก็กําลังนั่งเขียนหัวข้อหัวข้อกันสั้นว่าวันนี้เราจะพูดอะไรบ้างหัวข้อสั้นๆสักสักสามหัวข้อแต่ถ้าพูดจริงๆแค่หัวข้อเดียวมันก็หมดสามสิบนาที ขณะที่นั่งเขียนหนังสืออยู่ขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งสามีเป็นเรือเอกไปรบที่เกาหลีบ้านของเธอก็เป็นบ้านสองชั้นปรากฏว่ามีเสากตะมันเสาว่วมในไปหาหมอคราวายก็บอกต้องถอนทิ้งไปหาพระก็บอกต้องถอนทิ้ง เธอก็นำทุบเทียมมาใส่ผ่านมาหาหานตมาวันนั้นเพราะว่าหลวงน้าช่วยดูหน่อยเถอะว่าสาวตกตะบันมีความได้แรงเพียงใดก็เลยบอกว่าหลานสาววันนี้หลวงน้าจะไปสถานีวิทยุพรุ่งนี้มาฟังข่าวก็แล้วกันนะเธอกรับแล้วเธอกลากลับก็กำลังจะเริ่มลงมือเขียนหัวข้อ ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแต่งตัวสวยแพลพรายับไปววด้วยเพชรพรลอยมีเชดานั่งปุ๊บอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือเฮ้ยเธอ,เธอห,หันหันน้ามาถามว่าฉันมีความผิดคิดไอะไรถึงจะต้องต้องไล่ไปจชินากบ้านนั้นอาตมาแต่ความจริงน้่นไม่หลับตาธรรมดาทั้งบริษัทเธอมากําลังลืมตากลางวันเนี่ยไม่ใช่กลางคืน ถ้ากลางคืนก็น่าคกรจะเพ่นเหมือนกันให้สวยแสนสวยขนาดไหนถ้ามาปุ๊บปั๊บแบบนั้นก็เพ่นเพ่นแน่รับรองไม่ใช่เพ่นก็ไปหาเธอนะเพ่นหนีแต่ไม่เป็นเป็นกัางวันฉนันมองหน้าเธอแล้วก็ถามว่าเธอพูดเรื่องอะไรฉนันไม่รู้เธอก็บอกว่าใครพระก็ดีพระว่าก็ดีสั่งถอนเสาสั่งถอนเสา ทัานทาผิดคิดได้อะไรจรึงจะไล่ฉันก็ถามว่าเธอเป็นใครเธอก็บอกเธอเป็นนางไม้เป็นเป็นลูก,กเทวดาอยู่ที่เสาต้นนั้นถามว่าเธออยู่ที่เสาแล้วเธอบอกไม่ใช่มีมานแปะที่เสาเพราะเสาต้นนี้เป็นต้นไม้ในป่าเมื่อเขาฟันลงมาแล้ววิมานฉชนก็พังแันก็ต้องเดินดิงแทนก็เดินตามมาเรื่อยๆเพราะว่าตั้งึ้นมาเป็นเสาว,วิมานก็แปะได้ งมีสภาพสาวตกน้ำมันก็ถามว่าการที่เป็นอย่างนี้มันมีคุณและมีโทษก็เลยบอกเคยก็อกบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรฉันก็ไม่ได้โทษแต่ว่าถ้าต้องการโทษก็ได้ต้องการคุณก็ได้ถ้าแกล้งฉันฉันก็ให้โทษแต่ให้โทษได้เล็กน้อยมันมากก็ไม่ได้อย่างมากก็ต้องทําเสียงให้ปรากฏบ้างอะไรบ้างอย่างที่เคยได้ยินมาแล้วที่วัด วัดโบสถ์วัดบางใหญ่ก็เป็นว่าก็ถามเธอว่าเอากี้ดีกว่าถ้าจเจ้าของเขาต้องการลาบสักการะจะช่วยได้ไหมเธอก็บอกว่าถ้าเล็กได้ช่วยได้ใหญ่ช่วยไม่ได้ยังได้ถามเธอว่าถ้าจะช่วยให้เล็กนั่นหมายความว่าอะไรเธอก็บอกว่าเล็กทายสามตัวเล็กทายสองตัว แต่ไม่ใช่เขียนไนะ่ต้องซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าถามเธอว่าจะต้องเลือกเลือกเลือกเลขไหมบอกก็บอกไม่ต้องเลือกถ้านึกอยากจะเล่นเล่นเลขอะไรให้เล่นอันนั้นฉันจะโดนใจให้เขาซื้อเองถ้าถามว่าเขาต้องทําอะไรบ้างเธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาพวงมาลัยมาแต่ว่ายาตัปูกต่อที่เสาที่เ็ต่อแล้วก็แล้วกันไปเสาก็ฝาบันติดกัน ให้ตะปูต่อข้างฟ้าเอาฟูมอะไรคล้องด้านโน้นดันนี้แล้วผ้าสามสีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีชมพูแล้วน้ำหอมประเอาเอา,เอาแล้วก็ทองปิดนิมนพระไปสักห้าองค์ฉันเพลงก็ได้เมื่อทําบุญเสร็จอุทิศส่วนุศลให้ฉันนฉันจะช่วยพอรุ่งขึ้นเจ้าของมาก็เลยบอกตามนั้นเธอก็ทําทันทีแล้วบอกว่าหลาน ถ้าเธอก็บอกถ้าอย่างนั้นฉันนี่มันตงหน้าหนึ่งองค์ก็บอกเอา,อางี้ก็แล้วกันอีกสี่องค์ลงหน้าจัดหาบอกกอเลยบอกตรงหน้าจะจัดให้ถามว่าเธอจะเลี้ยงอะไรเธอก็วาดภาพอาหารอย่างดีทุกอย่างเลยถามเธอบอกว่าอยากจะให้พระฉันมากหรือพระฉันน้อยเขาบอกที่บอกวันนี้ทำของดีอยากพระฉันมากๆเลยบอกเอา,อางี้ก็แล้วกัน ถ้าต้องการในพระฉันมากๆแต่ไอ้ของที่บอกมาแล้วนอะงดเสียให้ใช้น้ำพริกน้ำปลาผักต้มแล้วผักดิบมีปลาย่างถ้าจะมีของน้ำก็มีต้มยำหม้อดเดียวพอจะเป็นต้มยำหมูหรือต้มยำปลาก็ได้ถ้าปลาอย่าใช้ปลาเป็นนะแต่ใช้ปลาที่ตายแล้วซื้อเข้ามาไม่จะบาปทำมุญย่าผสมบาปเธอก็ายอมรับ วันนั้นจริงๆพระไปฉันกันล,อองงล่อสังหาเหือกพระพระมันก็ได้ฉันไอต้ำพิปาร,ราเนี่ยถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีต้มยำเารียกว่าล้างคอไปเลก็กๆน,น้อยๆพอสมควรที่หมดมากคือผักต้มไปย่างกระนำพิปาร,ราหมากหมดมากเขาต้มยำเขาหนักเหม,มือนกันเธอก็ดีใจพอทําเสร็จปรากฏวนนันเดือนนั้นเมื่อหวยออกเธอถูกรางวัล เลี้ยทยสามตัวห้าใบเลี้ยไทยสองตัวสิบสองใบเมื่อเธอถูกแล้วไปถึงวันเสาร์อาทิตย์เธอก็ทำามุญใหม่ทำามุนอีกเลี้ยงพระอีกเธอก็ถูกอีกวงความว่าเธอถูกแบบนั้นนะทุกงวดเลี้ยทยสามตัวเลี้ยไทยสองตัวถูคร,วคราวแล้วเอาเป็นคราวแล้วสิบใบกว่าทุกครั้งไป เงียท้ายสามตัวก็ห้าร้อยบาทถ้าสิบใบก็ห้าพันเียท้ายสองตัวก็สองร้อยบาทถ้าสิบใบก็สองพันตัวเอตัวเธอเองก็ไม่อยู่ว่างเมื่อสามีมาอยู่ก็ไปทํางานโรงยาสูบทำงานยาสูบก็เป็นว่าเธอก็ตั้งตัวได้ไม่ต้องถอนเสาทิ้งที่นําเรื่องนี้มาคุยก็กขอบรรดาานพูบริษัททราบ ว่าเรื่องเสาตกตามันนี่เป็นเดือดเป็นร้อนกันมากความจริงไม่มีอะไรเป็นโทษแต่ถ่าว่าเราไม่กล่งแกล้งเขาโทษจะไม่มีถ้าปรากฏว่ามีกระบ้านใครยาตะปูไปตอกถ้าถ้าต้องการให้มีคุณก็ทําตามที่แล้วมาก็แล้วกันเพราะนางไม้เธอบอกอย่างนั้นอาตมาก็บอกตามนางไม้เธอถ้าเธอก็ได้เมื่อป่วยอยู่ที่วัดชินโดรถ แพทย์ระพยาบาลก็มาดูอยู่เสมอว่าอาการดีขึ้นเวลานั้นก็ตัดสินใจคิดว่าวัดบานงนคไม่กลับแล้วตำแหน่งเจ้าวาดหรือตำแหน่งใดๆถ้าที่มีอยู่ขอพักเขียนหนังสือเวลาออกเขาก็โต้อตอบมาบอกยังไม่ออกก็ต่อไปว่าให้ออกหรือไม่ออกก็ไม่กลับไปทํางานอีกก็ถือเป็นการออกไปโดยปริยาย <c oughs> ตอนนี้มีคนอื่นอยากจะเป็นเจ้าวาดเขาก็บอกว่าเจ้าวาดองเดิมไม่ขาดเธอก็มาทําท่ามาเยี่ยมแต่ว่าจะมาขอให้ลาออกแต่เธอไม่กล้าพูดอัตมาก็ไม่ก็ไม่พูดเพช่างมันเขาอยากจะเป็นก็เป็นไปเราไม่เป็นก็นแล้วกันเบื่อเต็มทีแล้วบวชมาตั้งยี่สิบปีเข้าบรรษาที่ยี่สิบพอดี เมื่อเข้าพรรษาที่ยี่สิบก็นึกถึงพ่ะปานได้บอกตานบอกว่าเมื่อเข้าพรรษาที่ยี่สิบให้ออกจากวัดก็ตัดสินใจว่าคราวนี้เราออกจากวัดแน่อาการออกจากวัดนี่มีความสุขมากอยู่โรงพยาบาลก็มีความสุขถึงมีจะมีถึงแม้จะมีความทุกข์จากทางร่างกายบ้างแต่จิตใจมีความสุขมาอยู่ที่วัดจินโนรถก็มีความสุขแต่สุขทุ่โรงพยาบาลไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะเสือเหลืองนี่ไม่เช่เล่นนะบรรดาท่านพุทธบริษัทเสือเหลืองนี่ไม่ไม่เช่เล่นเรื่องอิฉายิสยาทหนักมากมีพระอยู่ไม่กี่องค์ก็มีคนอยู่สองคนไม่ขอดิพระเธอตั้งไงอิชายิสยาเป็นกรณีพิเศษอาตมาก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาย,า,ายังประยุต์จ่าว่าเจ้าวาดในความจริงก็หูหนัก แต่บางครั้งก็เป็นหูนุ่นอาตมาก็เฉยแล้วนึกว่าไอ้วัดนี้เราจะอยู่โชคคราวแล้วไม่อยู่ตลอดการเราไม่พอใจเมื่อไหร่เราก็ไปเมื่อนั้นหลังจากนั้นต่อมาเขาก็มีเรื่องกันที่จังหวัดชัยนาทเวลานะาอาตมายังติดต่อว่าอนองคารามอยู่แทนที่อยู่ว่าอนองเราก็อยู่ระวงแต่ก็มันอยู่ไกลาจากโรงพยาบาลไกลาจากแพทย์ ตออยู่ที่วัดชินดวรถคิดว่าอะไรจะเข้าวัดไปอยู่รวงสาวาตตามเดิมก็เข้าได้แต่ว่าจะเป็นหนักภาระภาระจะมีมากอยากจะหนีเข้าป่าให้มีความสุขก็บังเอิญที่จังหวัดเชนไนเขามีเรื่องราวกันระหว่างาพระต่พระทางเ้านภาคคือลอยเลขายานภาคคือเจ้า,าคุณสีพรารุนเล็กที่กิน น้ำพริกเอ่อพริกป่นกับต้ำปลามาด้วยกันบอกว่าหลวงพี่ช่วยไปดูหน่อยว่าความจริงเป็นยังไงก็เลยมาดูที่จังหวัดเชียงนาคก็มาพักอยู่ที่วัดต้นโพวัดศรีว่าโพเวลานี้เวลานั้นยังเป็นสนักสงฆ์ตั้งใหม่ๆเป็นมีกระท่อมเล็กๆคิดว่าถ้าอยู่กระท่อมเล็กๆอย่างนี้มีความสุขดีกว่าอยู่ตึกใหญ่ายาย ก็ตอบเล็กๆไปต้องใช้ใครถูใช้ใครกวาดเรากวาดเราถูเราเองก็ได้แต่เรื่องหมาที่บรรดาทรรนบุบรษัตวไปอยู่ที่ไหนต้องมีหมาที่นั่นหมาเธอก็มายุดด้วยแล้วก็สงเคราะห์พอมาถึงที่วัดโพก่อนพก็มีคนมาเล่าความเป็นมาให้ฟังของพระว่ามีสภาพย่ำแย่มากเวลานี้ผมไม่ทราบอิทธมูลวัดไหนกันแล้ว ก็เป็นว่าอาตมาก,ก็ต้องวางเฉยนั่นถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ต้องเป็นหมอดูเลยตั้งตนเป็นหมอดูทางไหน <c oughs> ความจริงนะดูได้ถ้าดูตรงตามความจริงได้ด้วยดูจริงๆทั้งนี้กนเป็นหมอดูเพราะว่าต้องการความจริงคนที่ให้หมอดูดูต้องเล่าความจริงให้ทราบ ก็เป็นอวไเป็นการสืบความเป็นมาของพระเป็นในตัวเสร็จก็รู้ว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าไม่มีอำนาจเข้าไปจัดการใดๆทั้งหมดเมื่อทราบแน่นอนแล้วก็ลายรายงานทางทางกรุงเทพทราบทางกรุงเทพเจหน้าตัการพักเขามาขึ้นมาสั่งพักพระคณะทีการองนั้นพักจากหน้าที่ แต่ดูวิธีฝ่ายโจทย์ก็รู้สึกว่าเป็นคนทึ่มๆมไม่เอาไหนเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนจะเรียกว่าโง่ก็ไม่ใช่เรียกว่าดื้อดีกว่าถ้าคิดว่าจะทําอะไรก็ต้องทําตามนั้นตามชอบใจของตัวเองมันจะผิดมันจะถูกจะดีไม่ดีก็เช่าเคยคิดใ,ในใจว่าคนสองคนนี่มีคติคล้ายคลึงกัน,กนหลังจากนั้นออกมาสภาพการหมอดูก็เกิดขึ้น ตอนนี้มาวันหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตอนเช้าทักสามโมงเช้าก็มีเด็กนักเรียนสตรีที่จังหวัดชัยนาทสองคนเธอก็วิ่งหฮกเห็นวิ่งวิ่งอย่างเร็วออกไปถึงก,กระดาษที่เธอเห็นวิ่งมาก็นึกในใจว่าจะเด็กสองคนนี่เด็กรุ่นสาแวแล้วล่ะเรียนมัธยมปีที่สาม เธอจะมาทําไมวิ่งทําไมทําไม,ไมต้องวิ่งก็ทราบว่าคนที่วิ่งข้างหน้าเนี่ยเงินหายพอเธอขึ้นบันไดมาก็ถามว่าลูกสาวเงินหายหรือลูกเธอก็น่ารูกราบหายเจ้าขาดเธอก็ร้องไห้ถามว่าเงินอะไรบอกเงินจะเสียค่าเทอมพอจะต่างไปเสียค่าเทอมก็แปากฏเงินหายเธอบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเงินยังไม่หายนะลูกนะ เดี๋ยวรีบวิ่งกลับไปใหม่แต่ไปให้เร็วหน่อยถ้าไม่วิ่งก็ได้จะไปให้เร็วหน่อยยายถึงเวลากินข้าวกลางวันถ้าถึงเวลากินข้าวกลางวันเงินจะหายขึ้นไปทางบันดไดด้านขวามือเลี้ยวเข้าไปจะมีห้องหนึ่งห้องถามเธอว่ามีไหมเธอบอกว่ามีจะมีถ้าเห็นก็เบื้องแผ่นหนึ่งวางอยู่ให้เปิดก็เบื้องขึ้นมาเงินจะอยู่ที่นั่นพอเธอก็กราบแล้ววิ่งเขาเนี่ยวิ่งเร็วจัด ยงกลับไปพอถึงเวลาตอนหลังเที่ยงถึงก็มาหาเรได้เงนะินแล้วเจ้าค่ะเสียค่าเทอมแล้วก็ดีใจไอ้เรื่องนี้ก็กลายเป็นหมอดูใหญ่ในที่สุดก็ต้องเป็นหมอดูให้เด็กถึงเวลาพักเที่ยงเด็กโรงเรียนสตรีก็ไปกันเตรมกุฏิล้นกุฏิทุกคนก็ขอร้องให้ช่วยเหลือในการสอบเลยทำท่าเป็นหมอดูหลับตานิดคราวนี้ไม่ดูจริงแนละ้วโก,กหกแล้ว มาทุกคนที่มาที่นี่สอบได้หมดก่อนที่จะมาสอบให้มารับตะมนตรก่อนแต่ก่อนที่จะรับตะมนต์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนึ่งอย่านอนดึกกินข้าวกินปลาเสจหายเหนื่อยทำการบ้านเสรจดูหนังสืออย่านอนให้ดึกนอนหัวข้ามหัวข้าหน่อยต่กรทีสองตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้ามเที่ยวถ้าวันเสาร์เที่ยวได้ กลางคืนนะธันวาทิตศอย่าเที่ยวเพื่พอมันยัยล่วงทุกคนปฏิบัติตามนั้นหมดบอกว่าเวลาที่ครูสอนให้ตั้งใจฟังครูสอนตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามถ้าสงสัยถามครูถามแล้วจดไว้เธอก็ทําตามก็เป็นเอาเวลาเวลาใกล้จะสอบวันก่อนจะสอบสองวันก็มีนักเรียนมาเต็มต้องไปหาสลาพรมน้ำมนต์เธอ เป็นการให้กำลังใจแต่ความจริงไม่จำเป็นหรอกไอ้ที่บอกไปนั่นนาะมีความสำคัญมากเป็นนั้นว่าขั้นะที่พวกเธอมาตอนกลางกลางปีพระอาจารย์ใหญ่เขาไม่เคยนับถือพระเขาก็ติบัตรทั้งเรียนจะติดไสยศาสตร์ถ้ามีอาจารย์รองลงไปรองอาจารย์ใหญ่บอกไม่ใช่ไสยศาสตร์พระปาริกรุงเทพท่านรู้จักการแนะนำนักเรียนให้มีความขออยันมันเพลี่ยนปีนี้รู้สึกว่า นักเรียนดีขึ้นมากทังเวลาสอบจริงๆเขาเคยตกจะได้อย่างเก่งหกสิอร์เซ็ของคนนอกนั้นอีก40%เซต้องตกกันแน่นอนบางทีก็เหลือห้าเปซปีนั้นได้เต็มร้อยเอร์เซ็นทีหลังก็ไม่มีธนักเรียนครูก็มาด้วยก็เลยกลายเป็นพระหมอดูไปเขาเรียกหมอดูจำเป็น ต่ว่าหมอดูจําเป็นก็ดูตามความเป็นจริงถ้าเขามาดูก็ดูให้แต่จะต้องเขียนมาให้เขียนมาไม่เกินสามข้อให้ถามไม่ได้คนนี้ถามแล้วพูดมากถ้าเขียนมาไม่เกินสามข้อนาดอกไม้ทุกเทียนมาด้วยวันรุ่งขึ้นมารับให้ปฏิบัติตามนั้นทุกคนเป็นอนวาว,วัดโพเวลาด้านข้าวไม่คอยจะพอกินมาก่อนข้าวเหลือกินเหลือใช้ กินเช้าแล้วกินเพลอาหารก็เหลือเฟือเพราะคนมามากที่เวลาทําบุญคนไม่ค่อยเคยจะมีเวลานั่นก็มีล้นสลาแต่้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายโดยทนนาขึ้นชื่อว่าคนที่รู้คุณคนย่อมมีน้อยจะทําดีเพียงใดก็ตามแต่จเจ้าวาดเป็นคนใจแคบ ไม่ต้องการเห็นคนอื่นที่ดีกว่าตนในเมื่ออาตมามีแขกมากกว่าตนก็เริ่มอิจฉาทิศยาเอ้ะเป็นของท่าบรรดาดันั้นในที่สุดหลังจากนั้นมาอาตมาก็ย้ายจากสถานที่นั้นไปอยู่วัดปักโครมาขมเท่าอรบรรดาแทรมพุทธริษัทเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วเนี่ยขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล ท้องมีแดบรนดาานพุทธสาวนิกจชนทุกท่านสวัสดี